สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันฝนตก ที่บ้านฝนตกกันไหมจ๊ะ เช้านี้อาก็มี อ่าเรื่องราวดีๆมาแชร์ให้ทุกท่านได้ฟังกันเนาะ อ่า จากกระแสที่ผ่านมาช่วงนี้เนาะก็จะเป็นกระแสของเรื่องพศ ที่เราอ่า ได้เห็นได้ อ่าผ่านตามาบ้าง ดร.เอกท่านก็บอกว่า แบรนด์ที่เข้าไปเกาะกระแสของท่านสองพศช่วงนี้สู่ขิตไหม ไปดูกันค่ะว่าแบรนด์ที่เข้าไปเกาะกระแสช่วงนี้สู่ขิตจริงไหม ดร.เอกบอกว่าการที่ แบรนด์เข้าไปเกาะช่วงนี้ ก็ควรจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่กอเนาะกอแรกค่ะคือกลมกล่อม เข้าไปเกาะให้กลมกล่อมพอเหมาะพอดีไม่มากไม่น้อยจนเกินไป อ่าสิ่งที่เข้าไปเกาะกระแสช่วงนี้ก็อ่าก็ นำความรู้ความรู้ในประโยชน์อ่าที่ลูกค้าหรือว่าผู้ฟังควรจะได้รับให้มากกว่า อ่าความรู้หรือว่าประโยชน์ของแบรนด์ ของเราอืม นะคะ คือผู้อ่าผู้ฟังต้องได้มากกว่าหรือว่าลูกค้าต้องได้มากกว่าเราเห็นประโยชน์เขามากกว่าเห็นประโยชน์เรานะคะตัวที่สองนะคะกอที่สองกลมกลืนค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของวิธีการพูดวิธีการคิดอ่าฮะให้มีความกลมกลืนไปกับลูกค้าหรือว่าไปกับผู้ฟัง อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษาให้กลมกลืนอยู่กับเขาก็ใช้ภาษาเขานะคะ อย่าหาทำภาษาที่เป็นภาษาเรา อันนี้อาจจะโดนแกล้งได้นะคะ ข้อที่สาม อย่าเกินเลย ในสังคมของเรานะคะช่วงนี้ในสังคมของเราต้องยอมรับเลยว่ามันมีเส้นบางๆอยู่นะคะในเรื่องของมารยาท อย่าอ่า คนที่คุยกับเราก็ เราก็ต้องให้ให้เกียรติเขามีมารยาทในการคุยนะคะ อย่าเกินเลย ข้อที่สี่เกาะกระแสหรือว่าเกาะแบรนด์นะคะ จริงๆแล้วจำเป็นไหมว่าทุกแบรนด์ต้องเข้าไปเกาะกระแส ที่มีอยู่นะตอนนี้ อ่าดร.เอกบอกว่า คือ กระแสที่มีอยู่บางแบรนด์มันก็ไม่ ไม่มีความเกี่ยวข้องเนาะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเกาะเพื่อที่จะอ่าอยู่ในกระแส แบรนด์ของเราบางทีเราก็ไม่ใช่ ไม่ใช่แบรนด์ ที่มันอยู่ในกระแสเราก็ต้อง ยึดมั่นในแบรนด์ของเรา เกาะแบรนด์ของเราให้มันแน่น ถ้าแบรนด์ของเราไม่เหมาะจริง ถ้าเราเข้าไปเกาะกระแสช่วงนั้นอ่าเราอาจจะโดนแกล้งเราอาจจะโดนแกล้งได้นะคะ และแบรนด์ของเราอาจจะสู่ขิตได้ เฮ้ยแล้วอีสู่ขิตไอ้โดนแกงหรือว่าอีอะไรต่างๆที่พศท่านพูดวันนี้อยากรู้กันไหมว่า แต่ละคำมันมีอะไรกันบ้าง นะคะ อย่างที่อ่าท่านดรเอกพูดนะคะเรื่องของสู่ขิตหรือว่าตายสู่ขิตก็คือตายสู่สุคติ ย่อลงมาง่ายๆก็จะเป็นสู่ขิต ถ้าแบรนด์สู่ขิตก็คือแบรนด์แบรนด์เราอ่ะจะตายลงไหมโดนแกล้งก็อาจจะโดนแกล้ง โกหกหลอกให้เชื่ออะไรประมาณนี้ ค่ะถ้าเรามีสี่กอ สี่กอตัวนี้ เรา อาจจะจึ้งมากเลย จึ้งก็คือเก๋ดีดีมากดีงามประมาณนี้ขอบคุณค่ะทุกท่าน อ่า จากสี่กอนี้ ขอคอมเมนต์จากพี่ๆทุกท่านหน่อยจ้า อ่ะเริ่มจากพี่ต้นค่ะ
ก็ถ้าพูดถึงไอการคำนึงถึงสี่กอเนี่ยก็คือถ้าเป็นกระแสจริงๆก็เห็นด้วยครับกับชุดอ่ากับกับสองพศเดซส้มนะครับผมที่ตามกระแสแต่ในเรื่องของแบรนด์ที่เข้าไปเกาะกระแสเนี่ยมันก็อย่างที่บอกครับผมอ่าตามเส้นบางๆตามขนบธรรมเนียมประเพประเพณีไทยที่ยังยึดถือกันมาเนาะตั้งแต่บรรพบุรุษมันก็ การวางตัวการคำพูดวาจามันก็ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ส่วนในเรื่องนี้ที่ที่ที่อยากจะอย่างที่บอกเคย เคยเปิดคลิปนะครับผมและที่มันเป็นกระแสจริงอย่างอย่างที่บอกไปครับผมเกี่ยวกับใบกระท่อมเนี่ยครับผมก็ยังกำลังพยายามหาอยู่นะว่าแบรนด์ไหนที่เขาจะทำเนี่ยแล้วเราจะเข้าไปเจาะกลุ่มตลาดนะครับผมขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ต้นก็เรื่องมารยาทก็สำคัญเนาะ อ่ะพี่โบบ้างค่ะ
ก็อย่างอย่างที่อย่างที่มีพวกคำศัพท์หรืออะไรพวกเนี้ยค่ะมันทำให้รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ยุคไหนสมัยไหนอะไรเงี้ยเราต้องเกาะกระแสให้ทันบางอย่างถ้าเราไม่รู้สู่ขิตคืออะไร แกงหม้อใหญ่คืออะไรอะไรเงี้ยมุนินมุตาอะไรเงี้ยอย่างที่ได้อ่านเมื่อกี้ไป มันก็อาจจะทำให้เราดูแบบดูเอาไปดูเชยไปถ้ารู้ถ้าทันในสถานการณ์นั้นๆก็จะได้เอาไว้คุยเล่นกับลูกค้าหรือว่าเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่โบตามกระแสให้ทันนะอยากได้ อ่าความรู้อะไรเพิ่มเติมหาได้จาก Google ค่ะพี่โบก็มาจาก Google เหมือนกันพี่บีบ้างจ้า
เยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมมากเลยก็โอเคชอบกลมกลืนแล้วกันนะเออ
ขอบคุณค่ะพี่บีเราต้อง อยู่ในสังคมต้องกลมกลืนไปนะคะพี่ป๊อกค่ะ
ครับออฟทาปากสีแดงนี่เฟี้ยวมากเลยครับ ก็คือสี
ตื่นมาทานตั้งแต่ตีห้าพี่ป๊อก
โอเคเฟี้ยวนี่เฟี้ยวนี่นานมากเป็นเป็นศัพท์ที่นานมาก แล้วก็อ่ะเรื่องสี่กอกลมกล่อมก็คือต้องคิดถึงประโยชน์ของเขาแล้วก็กลมกลืนก็ใช้ภาษาเดียวกับลูกค้าแล้วก็อย่าเกินเลยมีมารยาทตรงนี้ผมพี่มองว่ามันเป็นศาสตร์และศิลป์มันต้องมันต้อง adjust ต้องดูหน้างานมันไม่มีสูตรสำเร็จครับส่วนเกาะแบรนด์ก็ดูจากกระแสที่เข้าไปว่าเหมาะกับแบรนด์เราไหมครับก็ขอบคุณสำหรับการ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมดีๆขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ป๊อกค่ะพี่สมชายบ้างค่ะ
ครับขอบคุณครับออฟคือพูดถึงเรื่องของการเกาะแบรนด์เกาะกระแสอะไรต่างๆอะครับก็คือ คือให้เรื่องของ ทำตัวเราเองให้ทันสมัยกับทุกเหตุการณ์เพราะว่าถ้าเราไม่ทันต่อเหตุการณ์บางทีอาจจะทำให้เรา อ่าเปลี่ยนแปลงไม่ทันนะครับก็คือเพราะฉะนั้นคือแต่ทำให้มันเหมาะสมพอเหมาะพอดีอะครับไม่ไม่เกินเลยเกินไปครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่สมชายขอบคุณค่ะก็วันนี้เราต้อง ตามให้ทันกระแสตามให้ทันเหตุการณ์เนาะไม่งั้นเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากค่ะพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ